นี่ครับ ขออีกรอบหนึ่งไฟล์ล่าสุดเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรน้องบ้าง
เยอะๆครับเยอะๆก็ ไม่ว่าจะเป็นหลักเหลี่ยมไม่ว่าจะ
มีเหลี่ยมมากขึ้น
ใช่ครับ
เรื่องเข่าเขามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ดูแกร่งมากขึ้นเนาะเมื่อเทียบกับปูนเสือ ที่ชกไปตอนนั้น กับไฟล์ล่าสุดที่เจอกับซันโว แล้วมีอะไรเพิ่มเติมให้น้องบ้างครับเที่ยวนี้
ก็ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆพวกเราพวกเราทำงานเป็นทีมไงเพราะว่า คนอ่าเทรนเนอร์คนนู้นคอมเมนต์มาว่าต้องเพิ่มนี่นี่ผมก็เสริมให้เขา
อ๋อก็ร่วมร่วมกันช่วยสอนช่วยเติมเต็ม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต่างคนก็ต่างมอง
ใช่ครับ
ต่างคนก็ต่างกระซิบมา
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นอะไรที่เพิ่มไปหมัด
ก็จะเป็น เอายาว
อาวุธยาวๆ
ใช่ครับต่อยต่อยกับต่อยกับเตะ
ก็ต้องเป็นแข้ง อ๋อมีเตะมีต่อยมากขึ้น
ใช่เขาก็เขาเขาก็มีเข่าอยู่แล้ว
ครับ
เราก็แค่มา ทำให้มันคมขึ้น
อ๋อ
คมก็เหลาให้คมคมขึ้น
แล้วออกได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
แล้วที่สอนมาไฟล์ล่าสุดที่ให้กี่คะแนน ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะ
ผมรับให้ประมาณให้ให้ให้แปดคะแนน
อ่าก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ครับ
จากจากเต็มสิบก็ถือว่าเยอะ
ใช่ครับ
มีรายการต่อยังครับ
ยังครับยังครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มอ่าเพราะว่า ตอนตอนต่อยมาก็มี เจ็บขานิดหน่อยก็ก็หยุดพักไปก็ตอนนี้รักษาก็หายแล้วก็เริ่มกลับ
พูดถึงแล้วก็ก็เพิ่งชกมานี่ทำไมพักแป๊บเดียวเองเหรอแล้วซ้อมต่อเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับมวยไม่ได้เจ็บเยอะมวยไม่ได้เจ็บเยอะ มวยไม่ได้เจ็บเยอะ
ก็ซ้อมต่อให้ร่างกายต่อเนื่อง
ใช่
ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของสิงห์มาวิน
ครับผม
ที่น่าจับตามองมาก
ครับ
โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดก็ทำให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ดูการฟิตซ้อมของ ล่าสุดก็ชนะซันโวเอาไว้ครับ เดโชเล็ก เดโชเล็กอวรรัตน์
ครับ
มาเทรนต่ออยู่ที่ เด่นเก้า
ปั๊บเออเออ ขยับขวา ปั๊บไปปั๊บเออ ยิง ปั๊บต้องยิงปั๊บปั๊บ ปั๊บยาวเลยครับว้าวปั๊บเลยปั๊บตรงตรงปั๊บปั๊บปั๊บต่อยปั๊บที่ปั๊บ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 ต่อยปั๊บเออพลิกไปปั๊บเออเออ ขยับขวา ขยับขวาปั๊บพลิกไปปั๊บเออเอออะไรเอ้ยปั๊บปั๊บเออปั๊บเออ ปั๊บเออ เจ็บไปเจ็บไปปั๊บไปปั๊บไปสี่มัดปั๊บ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 เออปั๊บตรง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 ปั๊บเออปั๊บตรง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 คอนปั๊บปั๊บเอ้ยปั๊บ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 เออปั๊บเออปั๊บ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 ต่อยปั๊บเออปั๊บซ้ายปั๊บฮุกปั๊บปั๊บเออปั๊บตรงตรงปั๊บปั๊บต่อยปั๊บสี่มัดปั๊บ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 ต่อยปั๊บพลิกไป เออ ปั๊บอ่า อ่า ยับฮุกตรง ปั๊บปั๊บกันดิปั๊บปั๊บปั๊บไปเรื่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บเออเออปั๊บตรงตรงปั๊บปั๊บปั๊บต่อยปั๊บปั๊บด้านปั๊บปั๊บปั๊บตรงปั๊บปั๊บต่อยปั๊บเออพลิกไปปั๊บเออ เออขยับไป พลิกไปปั๊บเออ เออเลยเลย ยิงปั๊บเลยยิงมาปั๊บยิงปั๊บเลยยิงปั๊บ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 ปั๊บตรงปั๊บยิงปั๊บยิงปั๊บ ปั๊บเลยปั๊บเลย เจ็บไปไป ไปไป ตัวฮุกซ้าย ตัวฮุกซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปั๊บปั๊บยิงปั๊บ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 เฮ้ยตรงตรงตรงปั๊บปั๊บปั๊บต่อยปั๊บด้านปั๊บปั๊บปั๊บตรงปั๊บปั๊บพลิกไป เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเจ้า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 ไป เออเจ้าไปยิง ปั๊บเลย เจ้าไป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 ยิงอ่าปั๊บเออปั๊บตรงตรงปั๊บปั๊บเออปั๊บพลิกไป อ่า บรรยากาศขยับขวา